รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่6นะครับธันวาคม2564นะครับวันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่2คู่นะครับ คู่แรกครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างครับเอเวอร์ตันพบกับอาร์เซนอลครับเตะเวลา 3:00 ตรงนะครับคู่ที่2ครับ เป็นบอลอิตาลีนะครับระหว่างครับเอ็มโปลีครับพบกับอูดิเนเซ่นะครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกนะครับ ต้องบอกตรงๆเลยนะครับนะ โอ้โหนะครับใครตามมาต่อก็ขออภัยนะครับนะ สำหรับนะครับคู่แรกนะครับ นะ เชียร์ไปที่แมนยูนะครับ ที่ราคานะครับต้องบอกตรงนะครับเหมาเชียร์ไปแค่ครึ่งควบลูก นะครับราคาครึ่งควบลูกเท่านั้นนะครับนะครับราคานี้นะครับที่เหมาเชียร์ไปเมื่อคืนนะครับนะ ให้ทุกท่านเล่นไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับนะ แล้วก็ให้สูงนะครับ สูงแรกนะครับครึ่งควบลูก สูงแรกไม่ยิงนะครับเสียไปนะครับแล้วก็ให้สูงเต็มเกมไปที่2ลูกครึ่ง ผลสกอร์นะครับ แมนยูชนะ 1-0 ก็เสียเต็มนะครับนะทั้งสูงแรกสูงเต็มเกมแล้วก็ได้หน้าบอลนะครับแค่ครึ่งเดียวนะครับถือว่าขาดทุนนะครับ คู่ที่2ครับให้เชียร์ไปที่สเปอร์นะครับ ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับสเปอร์นะครับ กดไป 3-0 นะครับกินเต็มนะครับแล้วก็ให้สูงเต็มเกมนะครับไปที่2ลูกครึ่ง นะครับก็กินนะครับกิน2หน้านะสำหรับคู่สเปอร์นะครับนะ ก็ถือว่า นะครับยังมีกำไรนะครับกิน นะครับได้คู่แมนยูมาครึ่งหนึ่งแล้วก็เสียเต็มนะครับสูงแรกกับสูงเต็มเกมนะครับแล้วก็ได้สเปอร์นะครับ ทั้ง2หน้านะครับนะ อ่ะมาครับมาดูกันนี้นะครับ ไหนว่าข้างบน นะครับ อ่ะมาดูคู่แรกครับ เอเวอร์ตันกับอาร์เซนอลนะครับ สถิตินะครับ5นัดล่าสุดนะที่เจอกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับนะ เอเวอร์ตันนะครับชนะไป3เกมนะครับแล้วก็อาร์เซนอลชนะไปแค่1เกมนะครับนะ แล้วก็อีก1เกมก็เสมอกันไปนะครับนะ ล่าสุดก็ เอเวอร์ตันก็ชนะนะครับ 1-0 นะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดของเอเวอร์ตันนะครับ5นัดล่าสุดต้องบอกจริงๆครับช่วงนี้ย่ำแย่จริงๆ นะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับนะ เล่นไป5นัดล่าสุดนะครับแพ้ไปถึง4เกมนะครับ และก็เสมอแค่1เกมนะครับนะ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับนะ นะครับโอ้เบนฟอร์ดเอเวอร์ตันนี่ไม่น่าแพ้นะครับนะ แต่พูดถึงแมนซีนะครับ ก็โอเคเรารู้กันอยู่นะครับลิเวอร์พูลนี่ครับเป็นทีมใหญ่ครับนะ วูฟนี่ก็ไม่น่าแพ้นะครับยังสามารถสเปอร์นี่ไม่น่าเสมอได้นะครับนะครับ มาดูเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดครับของเอเวอร์ตันนะครับ5นัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมา 4-1 นะครับนะครับแล้วก็เสมอแล้วก็ นะครับนัดที่3นัดที่4ก็แพ้รวดนะครับนัดที่5นะครับชนะนะครับเล่นในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดชนะ1นะครับเสมอ1แพ้ไป3เกมเลยนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดครับของอาร์เซนอลครับ5นัดล่าสุดของอาร์เซนอลครับนะ ชนะไป3เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับนะ ที่แพ้ก็ต้องยอมรับแพ้ในทีมใหญ่ครับแมนยู ลิเวอร์พูลนะครับทุกท่านนะ โอ้แต่ นัดล่าสุดที่แพ้แมนยูก็บอกตรงๆครับสูสีมันจริงๆนะครับนะ เอามาบอลครับอาร์เซนอลก็ถือว่าผลงานดีนะครับเล่นกับแมนยูนะครับนะ มาดูเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดนะครับต้องบอกตรงครับเห็นไหมครับ2นัดล่าสุด แพ้แต่ทีมใหญ่แมนยู ลิเวอร์พูลนะครับนะครับ แล้วก็นัดที่3ชนะเลสเตอร์นัดที่4นะครับเสมอไบรตันแล้วก็นัดที่5ชนะเบอร์ลี่นะครับนะ5นัดล่าสุดนี่นะครับเกมเยือน ชนะ2เสมอ1แพ้1เกมนะครับนะ ดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับตารางคะแนนนะครับ อาร์เซนอลครับอยู่อันดับ5ครับแข่งแล้ว14นัดชนะ7เสมอ2แพ้5มีอยู่23คะแนนครับส่วนเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับ15นะครับแข่ง14นัดเท่ากันชนะ4เสมอ3แพ้7มีอยู่15คะแนนนะครับ ดูเกมในบ้านของเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันครับ แข่ง7นัดชนะ3นะครับเสมอ1แพ้3เกมครับเก็บไปแค่10คะแนนนะครับ ดูเกมเยือนครับของอาร์เซนอลนะครับ เกมเยือนของอาร์เซนอลแข่ง7นัดครับชนะ2เสมอ1แพ้4เกมนะครับมีอยู่7คะแนนนะเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีนะครับนะสำหรับ อาร์เซนอลนะครับนะ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับ rate แรกเปิดมาราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านที่ 0.92 นะครับส่วนเยือนที่ 0.98 ครับ rate ที่2ราคาคงที่นะครับราคาปอนะครับ น้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปที่ 1.06 ส่วนเยือนไหลลงที่ 0.85 นะครับ rate ราคาโอเวอร์ rate แรก2ลูกครึ่งนะครับ rate ที่2ก็2ลูกครึ่งนะครับนะ ราคาปอครับ rate ราคาโอเวอร์ครับแบบนี้สมดุลนะครับนะ น้ำทีมเยือนครับอยู่ที่ 0.85 ครับคู่นี้ เชียร์ทีมเยือนนะครับนะสำหรับคู่แรกนะครับ ไปต่อคู่ที่2ครับเอ็มโปลีกับอูดิเนเซ่นะครับ สถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ โอ้โหต้องบอกครับ ส่วนใหญ่นะครับถือว่าสูสีนะครับหมอมองสูสีนะครับนะ อูดินิเซ่นี่นะครับนะชนะไป3เกมแล้วก็เอ็มโปลีชนะ ไป2เกมนะครับที่เจอกันนะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเอ็มโปลีนะครับ5นัดล่าสุดครับโอ้โหต้องบอกตรงนะครับนะเอ็มโปลีก็ถือว่า แพ้น้อยนะครับแต่เสมอเยอะนะครับนะ5นัดล่าสุดนี่ชนะ1เสมอ3เกมแล้วก็ แพ้ไปแค่1เกมเท่านั้นนะครับสำหรับเอ็มโปลีครับ มาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดในบ้านครับนะ ชนะ1นะครับเกมล่าสุดที่ชนะนะครับ 2-1 นะครับชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดครับของอูดินิเซ่ครับ นะครับ5นัดล่าสุดของอูดิเซ่นี่ครับชนะ1นะครับเสมอ3แพ้1โอ้โหเหมือนกันแล้วครับนะสถิตินะครับ5นัดล่าสุดนะครับดูเกมเยือนครับ5นัดล่าสุด เกมเยือนก็โอ้โหบอกตรงๆครับเกมเยือนยังไม่ชนะใครเลยครับส่วนใหญ่จะออกไปทางเสมอนะครับ ไม่ชนะใครเลยเสมอ3แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ ดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับโอ้โหคุณนี่สูสีจริงๆนะครับนะอันดับห่างแค่อันดับเดียวนะครับ เอ็มโปลีครับอยู่อันดับ12ครับแข่ง15นัดครับ ชนะ6เสมอ2แพ้7มีอยู่20คะแนนครับส่วน อูดิเซ่ครับอยู่อันดับ14นะครับแข่งแล้ว15นัดเท่ากันชนะ3เสมอ7แพ้5มีอยู่16คะแนนนะครับ แป๊บหนึ่งครับทุกท่านนะ ดูสถิตินะครับนะ กดผิดหรือเปล่าเอามาเอาถูกแล้วคนละคู่นะครับนะ นะครับ ดูเกมเหย้านะครับนะเอมโปลีนะครับ แข่ง8นัดชนะ2เสมอ1แพ้5นะครับ เก็บไปแค่7คะแนนนะครับนะ ดูเกมเยือนครับนะ อูดิเซ่ นะครับ แข่ง7นัดเท่ากันชนะ1เสมอ3แพ้3เกมนะครับเก็บไปแค่6คะแนนนะครับนะเอามาดูที่แฮนดิแคปสักหน่อยนะครับคู่นี้ นะครับแฮนดิแคป นะครับ เลทแรกเปิดมานะครับราคาเสมอครับน้ำเจ้าบ้านนะครับเลทแรกที่ 1.05 ส่วนเยือนที่ 0.85 นะครับเลทที่2ครับราคาเสมอนะครับราคาคงที่นะครับ น้ำเจ้าบ้านนะครับเลทที่2นะครับไหลลงที่ 0.84 ส่วนเยือนไหลขึ้นที่ 1.07 นะครับ เลทราคาเวอร์เลทแรกครับ2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับเลทที่2ราคาไหลลงอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ ราคาเสมอนะครับ เลทราคาเวอร์ครับ2ลูกครึ่งถือว่าสมดุลนะครับนะ บวกกับน้ำเจ้าบ้านครับอยู่ที่ 0.84 คู่นี้นะครับเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะ อ่ะสรุปครับ คู่แรกครับ เชียร์ที่อาร์เซนอลนะครับ ราคาเสมอนะครับราคาปอนะครับราคาปอนะครับ คู่ที่2ครับเชียร์ที่เอ็มโปลีนะครับ ราคาเสมอนะครับ แล้วก็คู่นะครับ อาร์เซนอลเอเวอร์ตันนะครับ เอาเหมาให้สูงเต็มเกมไปที่นะครับ2ลูกครึ่งนะครับ นะให้2ลูกครึ่งไปเลยนะครับนะ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับนะ ใครอยากเข้ากลุ่มรับที่เด็ดเพิ่มนะครับบอลสดนะครับบอล VIP สเต็ปนะครับ ทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมากับ AHMAO99 นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ วันนี้เหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ